ปราโพศาเลออันนีจัทธตลาและติเลคีลาก็ิีระเตจูเนตเลวดานนกุบากว่าแชอเลอดีอีเนกุบากมเมลเอออม,มินออทละขอขอปราเกตตมุตตปานีนก็บะและโอโลเลออมเมาอเาสาก็โจปราโพศาเห็นมเมลเอพศาโฮวิทออโคตา้าติเลออันนีพศาโฮอเมวิทออโคนีเนกุบะยะเตอร์คี แต่บล้อเน่ก็ว e ิทอไว้ด oh ah ่จ e ีทอเตเจตเจอาคบโบเน่ก็โชทอเตเจตเจนมิจวะเลติเลเตอคีเซอ์วิทอคมเม็เลือดมอนี่ยคอมโยเลประพศาเน่อาคบโบพัฒมัญลีนมิบาซาเลก็เมอัติดาลาเลน่ก็บะขี้เน่ตลูกคนลูกแวเลออัลแวและพลาติลอแชเมอเล่ภาษาคนเน่กว่าดอ ດຸກຂອຍແນ່ແລະເມຊາບຸດຕິລີເມື່ອແລະນິກວ່າດອກແວກແວກແວກອະເວດອໍທະຄາເເມເມເມເລອອະມິນໍອໍທະໂຄປາກເກັດຕະມຸດຕະປາກະບາກໍຈົວແວກແວກແວກໂຕດຸດໂຕຈົວອໍອຸເລຕັນນີຕາເອກະບານີບາລະລ້ກບາມດອກວ່າເລມດປເມດຄີລະລ້ຫມເມປາພສານທີບາເລອປາກດຕະມຕະປາອມຊາດຂຕົລກເ อากวาดอตาลูกคนลกแวกกับบาเมตาเล้ออันแหล่อพลารตีล้อเช็ตเนาหนูแมชอดอพศาโฮและหนูฮึล่ะหนูก็แบบเมือเลออัคะออทอขวซาตัวโดตัโจอมาสอนมาเซนึ่งกลืออับโดไปเตกูนามาเซนึ่งกลือเลออูมาเซนึ่งกลือเลออืออาขอขอขอกันหนาตอกกว่าดและอโยขอกว่าเรากับพศาโฮนะฮูแวแต่นักฮูแวดาบา อเมทนาหัวดาต้าอะกะเซชนาดีเลอเมทเซชนาตาเดตโตโดโตโจอัดโดเปเตกนาจาอาตามาดิลอตะลอเอมาดิลอพมมือพกคว้าในบอเน็คอกกนาคอกกวาดว่อกกวาดเลือกโพสหาหัวตาฮูตาแกอะกะเซชเอก็นาดีเลจาเลเนาะ